สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YSS ครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาพบกับประสิทธิภาพของโช้คอัพ Z-Series ครับผมที่ติดตั้งในรถ MITSUBISHI TRITON นะครับเจ้าของรถนะครับผมเดินทางมาไกลนะครับจากมุกดาหารเลยนะฮะเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวนี้ Z-Series นะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีความพิเศษยังไงนะครับแล้วก็พอติดตั้งไปแล้วเนี่ยสมรรถนะความแตกต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูครับผม
ผมเอนะครับ มาจากมุกดาหารครับ
ครับ
มาเปลี่ยนโช้ค YSS รุ่น Z Series พร้อมสปริง
ครับ
full set นะครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
วิ่งดูงานทำเกี่ยวกับอลูมิเนียมครับ ต้องวิ่งข้ามจังหวัดทุกวันวันละไปกลับ 200 โล
ก่อนที่เปลี่ยนเป็น YSS นะครับผมพี่ได้ทำการเปลี่ยนโช้คเรามีการ modify ช่วงล่างอะไรบ้างไหมครับ
มีเปลี่ยนโช้คของค่ายญี่ปุ่นค่ายหนึ่งอะครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัว วิ่งด้วยความเร็วประมาณ 120 แล้วเจอถนนปะ เป็นลอนเป็นคลื่น
อืม
มันจะค่อนข้างโคลงเคลง เหมือนกับว่ารถมันจะไม่นิ่งเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ติดปัญหาเรื่องการเคลม เราก็เลยตัดปัญหาว่าเปลี่ยนใหม่เลย น่าจะโอเคกว่า
ทำไมถึงเลือกตัว Z Series ครับพี่
เท่าที่ฟังจาก การ present การคุณสมบัติของมันน่าจะเหมาะกับเราที่สุด เพราะเราใช้ทั้งในเมืองแล้วก็ข้ามจังหวัด เพราะเราใช้รถ2คนครับ
ตัวนี้มันแก้ปัญหาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปทดสอบรถกันดูนะครับไป
โอ้ข้างหลังไม่ดีเท่าเดิมครับ เพราะว่าผ่านไอ้ลูกเนี่ยรอยต่อ
ครับ อ๋อคือเดิมทีนี่คือด้านท้ายนี่คือมันดีดสวนนะครับพี่
ครับ อันนี้ดีขึ้นนิ่งขึ้นครับ อย่างแรกที่เห็นคือ อาการที่พวงมาลัยมันน้อยลง
คือมันขึ้นมือน้อยลงเนี่ยเหรอพี่
ใช่ครับ เพราะว่าจับตั้งแต่เริ่มวิ่งในซอย
ครับ
ของเดิมพวงมาลัยมันจะรู้สึกได้มากกว่า
อันนั้นคือโช้คหน้าที่เป็นตัวแต่งนะ โช้คหน้าของพี่ที่เป็นตัวแต่งมา
<laughs> ครับ ข้างหลังไม่ค่อยไม่สะบัดแบบเดิม เท่าที่ลงเมื่อกี้นะครับ
ปึ๊บ
มันดูดถนนมากขึ้น ครับของเดิมคือมันลงปั๊บเด้งเลย
สวนเลย
ครับ
นี่คือลงปุ๊บแล้วอยู่เลยนะพี่นะ
ครับ
รถเยอะรถเยอะ
ตอนแรกดูยี่ห้อ
ครับ
อะไรนะ อะไรสีทองมันเป็นระบบปิด แล้วถ้ามีปัญหานี่คงต้องโยนทิ้งอย่างเดียว
แล้วตอนนี้รู้ไหมว่ามันเป็นตัวที่มีชุด repair kit ซ่อมได้
ครับอ่านผ่านตาอยู่ก็เลยเลือกด้วยส่วนหนึ่ง
อ่า แล้วพวกจังหวะที่มันเจอพวกทางขรุขระเนี่ยมันมีความแตกต่างไหมพี่ตอนเนี้ยฮะ
พวงมาลัยมันนิ่งขึ้นไม่สะบัดแบบเนี้ย
อืม
ของเดิมมันจะค่อนข้างสะบัดสะท้านมากับมือ
ว่าเลี้ยวขวาเนาะ เดี๋ยวลองเลยครับผม
ที่ชอบคือจังหวะลงเนินหรือลงอะไรแล้วมัน
ครับ
ไม่ดีดเร็วเหมือนของเดิม
มันไม่โยนไม่เหวี่ยงพี่รถคือนิ่งไปหมดเลย
อ่าครับ
อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่แหละครับ เพราะโดยปกติเมื่อก่อนถ้าเจอทางแบบเมื่อกี้ผมจะเปลี่ยนเป็นขับสี่มันก็
ครับ
ช่วยได้หน่อยหนึ่งว่าเออมันมั่นคงขึ้นอ่ะลองเลยก็ได้
อ่า
เราใส่ขับสี่แล้วนิ่งมากกว่าเดิมอีก
อ่า
อืมไม่โยนนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นมาก
อืม
ดีขึ้นกว่าเดิมถ้าอย่างของเดิมเนี่ย
ครับ
วิ่งทางเมื่อกี้
ครับ
ที่ถนนเป็นรอยปะ
ครับ
พวงมาลัยจะส่ายรถ มันจะแบบไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่
อืม
แต่อันนี้เนี่ยมั่นคงมากขึ้นแล้วก็อาการ ดีด น้อยลง
Z-Series เนี่ยทำให้เราไม่เหนื่อยเวลาขับรถเนี่ยมันจริงไหมพี่เรื่องของแฮนด์นะครับผมเรื่องพวงมาลัยฮะ
อ่า น่าจะจริงเพราะว่าการควบคุมรถเราไม่ต้องแบบไปเพ่งสมาธิอะไรมากกว่าของเดิมเพราะของเดิมถ้าเจอถนนแบบ
ครับ อืม
ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่
ครับ
เราต้องแบบ จับพวงมาลัยให้แม่นๆเครียดเพราะว่ามันสะบัดไปสะบัดมา
เครียดด้วย อืมครับแล้วอย่างเวลาพี่ขับแบบเร็วๆจะเห็นเมื่อกี้ว่ามีทั้งทางขรุขระแล้วก็ทางแบบเป็นลูกรังนะพี่ขี่เร็วๆเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างพี่จังหวะนั้นนะ
ครับ มั่นคงมากครับอันนี้มั่นคงมากขึ้น
อืม คือ
จะไม่สะบัดส่ายไปส่ายมา
ครับจังหวะเวลาพี่เหยียบเบรกแรงๆเนี่ยพี่มันมีอาการบอกว่าหน้ามันขืนมันอะไรอย่างเงี้ยพี่มันเป็น
ไม่ค่อยมีนะครับ มันเบรกแล้วหน้ามันไม่ทิ่มเหมือนเมื่อก่อนของเดิมหน้ามันจะทิ่มทิ่มหน่อยเหมือนได้รถใหม่ครับ
ครับ เหมือนแบบเป็นคนละคันจากที่พี่ขี่มาเลยใช่ไหมตั้งแต่ขี่มาจากมุกดาหารเนี่ย
ครับ ครับ
มันแตกต่างไปเลย
ครับ
พี่ว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่พี่เสียไปไหมพี่
ก็คุ้มค่าอยู่ครับเพราะว่าไม่งั้นเราต้อง
อืม
ไป เปลี่ยนลองผิดลองถูก
ครับ
มันจะน่าจะแพงกว่านี้ ครับ
<laughs> ทำไมจะต้องมาเปลี่ยนเป็นตัว Z-Series ตัวนี้ครับพี่
ครับลองดูครับของคนไทยผลิตคุณภาพเทียบเท่ากับของเมืองนอกได้
อืม
และที่สำคัญคือเรื่องบริการ
ครับ
เรื่อง warranty เรื่อง service ต่างๆเราซื้อโช้คเมืองนอก
ครับ
เขาอาจจะไม่มา service ให้เราก็ได้อาจจะมีปัญหาแต่ของไทยนี่ผมว่าน่าจะหมดกังวลหรือหายห่วงตรงนั้นนะครับ
อืม
ไม่น่าจะมีปัญหาเลย
คุณภาพ
ครับ
ดีกว่าแตกต่าง
ครับ ใช่ครับอ้ออีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือเบามากครับโช้ค
ครับผม ครับ โช้คเบาแบบ
เบาเมื่อเทียบกับโช้คเดิมที่ติดมาหรือโช้คแต่ง
อืม
ยี่ห้อที่ผมใช้รู้สึกว่าอันเนี้ยเบามาก
ครับ อืม
แล้วก็วัสดุอะไรเนี่ยดูโอเคครับดูเทียบเท่าของนอกได้เลย
ครับ
ครับ
โอเคก็นี่เป็นตัว Z-Series ยังไงก็ฝากกันเพื่อนๆนะผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ราคาเต็มเซ็ตอยู่ที่
ครับ
35,800 บาทสนใจก็สามารถ ติดตามสอบถามได้ทางแฟนเพจนะครับ YSS-THAILAND Auto นะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่าย YSS ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับพี่เอกก็ต้องขอตัวไปก่อนให้พี่เอกขับรถกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมขอบคุณมากพี่เอก
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับ